ช่วงนี้หาเงินง่ายใช้เงินคล่อง สร้างแรงจูงใจอย่าให้แผ่วค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สมจิต ศิษย์โหรฟันธงค่ะ วันนี้มาทำนายดวงรายสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามฟังกันค่ะ ในด้านการเงินท่านมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางนะคะ จากความรู้ทักษะและพรสวรรค์ หาเงินได้ง่ายใช้จ่ายอย่างคล่องมือนะคะ ไม่ประมาทแบ่งเงินกันเก็บไว้ด้วยนะคะ เพื่อไว้จ่ายในยามฉุกเฉินถึงจะเกิดความมั่นคงนะคะ ด้วยดาวการเงินโคจรนะคะ ไปร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ แม้ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะคะ ดาวศุกร์ตัวแทนการเงินโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดร่วมกันกับดาวพระราหูและดาวพุธในเรือนการเงินนะคะ การงานสัปดาห์นี้เป็นช่วงสร้าง passion หาแรงจูงใจในการทำงานอย่าให้แผ่วนะคะ เพราะงานเป็นช่วงที่ท้าทายความสามารถจะมีโอกาสได้สร้างผลงาน เกิดความสำเร็จได้อย่างโดดเด่นนะคะ ผู้ใหญ่เกื้อกูลสนับสนุนเป็นอย่างดีงานสำเร็จได้อย่างมั่นคงนะคะ ดาวการงานสัปดาห์นี้โคจรอ่อนกำลังตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองนะคะ เคล็ดลับเสริมมงคลสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์แนะนำให้ท่านบูชาเทวดาประจำตัว คือเหรียญเทวดาพระอาทิตย์นะคะ และเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์เพื่อเสริมในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานและการเงินนะคะ ให้เกิดความสำเร็จได้ตามที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาและตั้งใจไว้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้นะคะ พูดให้ตรงกับใจไม่คิดมากนะคะ คนรักตามใจ ส่วนคนโสดนั้นคนใกล้ตัวอยากทำตัวใกล้ชิดสานรักให้หัวใจอบอุ่นนะคะ เพราะว่าดาวความรักกุมตัวนะคะ ร่วมกับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวธาตุไฟนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ หาเวลาพักผ่อนทานวิตามินซีบำรุงนะคะ เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ด้วยสัปดาห์นี้ดาวพระพุธที่มาจากเรือนมรณะนะคะ โคจรกุมกันกับดาวพระราหูนำหน้าจุดเกิดตลอดทั้งสัปดาห์นั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเพจโหราสิทธิ์ฟันธงด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ